สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานร้อยแปดพันเก้าสิเอา แนวทางหวยฮานอย ขอหวยกับแม่อุทัยมาให้เบิ่งครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ ผู้ใดมักก็ซื้อนำผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปครับ บ่ว่ากันเนาะครับ คนชอบเล่นเลขเล่นเบอร์เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่เนาะครับ
ตังอีกแล้ว
พุ่นน่ะเห็นแต่ชัดเลยนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ 95หรือ 98
นี่ พุ่น มาเบิ่งดูเน้นพุ่นน่ะมีฮอดเรื่องงามพร้อม เบิ่งแน่นี่
คือสัตว์แต่ว่า
ชัดคักแท้พุ่นน่ะ พุ่น
อยู่นี่แหมอยู่คอนี่
พุ่นอันนี้ อยู่คอนี่
กลัวไหมอย่าจับนะ
คอนี่เป็นเลขหยัง45บ่หรือ95
สีคอนี่บ่นั่นนะ
ฮะ
โอ้หลายแต่เห็นแต่ตัวนี้นี่เห็นคักตัวนี้ ชัดคักนี่นี่เด
95บ่ นางว่าเห็นตัว้ใด นี่ครับ
นี่นี่นี่ตัวใดนี่
FC มาเบิ่งนำกัน ครับ เป็นเลขหยังก่อน
น่ะนี่ อันนี้เรียกหยังโอ้ชัดสิดิ
45หรือ95จังซี่แหละครับนี่ อยู่คอนี่
คอนี่ นี่
เลข45ครับอยู่โตมีบ่
อันนี้ดินี่ดินี่นี่
อยู่ขาบ่อิหยัง 74
เห็นบ่นี่เออขานี่ นี่โอ้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวท่านอย่าฟ้าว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  โอ้อย่าฟ้าว นี่นะนี่
เลขหยังจะเห็นเลขหยัง
ข้อยเห็นเป็น 20
20
เออ
อยู่นี่เป็น45
ไอ้ห่านี่ชัดคักเนาะขนาดน้อยแล้วยังชัดคักเนาะหานี่
เลข 5นี่บักใหญ่เลยครับ
ใหญ่คักขนาดย่อยลงแล้วก็ได้
มื้อนี้วันพระครับ
วันพระออกมาให้
ขอหวยครับ แม่อุทัยโอ้ยกำลังลอกคราบตัวนี้
เออ
โอ้ยลอกคราบยังบ่แล้วเลย เนี่ยครับห้อยลอกคราบครับ ห้อยลอกคราบ
พอแล้วเขาน้ำตีนน้ำมูนี่ นี่บ่ ตัวนี้นะมันชัดอันนี้นะที่ว่ามันมงกุฎนี่นะบ่เห็นคักมันเป็นเลขหยังต้องไปแต๋วเบิ่ง กุฎมงกุฎ เออ โอ้ปล่อยบ่เอา ไปปล่อยไว้ไสปล่อยไว้ก่อนบ่
95 93ครับปล่อยรถปล่อยรถ
เอาไปเด้อบัดนี้ไป
95 93อีกอยู่
ไปหาเป็ดมาอยู่ไป
ครับสรุปครับกะ เป็นเลข จังซี่แหละครับ45 95 20 93ครับ ก็ขอบอกอีกครั้งด้วยครับใช้วิจารณญาณในการรับ ฟังรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ